สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาแนะนำวิธีการวาดรูป action แขนนะคะของหุ่นผู้ชายนะคะ และก็มือแบบต่างๆนะคะ ครูปูคิดว่าน่าจะ มีประโยชน์นะคะในการที่เราจะได้มาเรียนรู้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเส้นนะคะ ครูปูจะเน้นมากๆเลยนะคะ การวาดรูปสวยงามแล้วก็การวาดรูปได้เก่งเนี่ยเส้นก็จะต้องออกมาสวยด้วยนะคะ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝึกเส้นฝึกวาดเส้นเยอะๆนะคะ ฝึกลากเส้นหนักเบานะคะ จะทำให้ รูปภาพของเราออกมาสวยงามนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาวาดรูปกันเลยนะคะ action แขนนะคะ ก็ลักษณะแขนของผู้ชายนะคะ ก็เหมือนกับ ของผู้หญิงเลยนะคะ การแบ่งนะคะ 1การแบ่งที่ครูปูได้สอนไปนะคะ ก็คือ 2 ส่วนใช่ไหมคะ การแบ่งแขนผู้หญิงแล้วก็ ส่วนที่3ก็แบ่ง3ส่วนนะคะ 1 2 นะคะ คล้ายกันนะคะ แต่ว่าการวาดเนี่ย คือกล้ามเนื้อจะ แขนของผู้ชายนะคะ จะมีกล้ามเนื้อ เพิ่มมากขึ้นกว่าแขนของผู้หญิงนะคะ โอ๊ยขออภัยค่ะ นิ้วเล็กไป นี่นะคะ ครูปูขออธิบายหน่อยนะคะว่าเวลาเราวาด หุ่นดีไซน์กับการวาดภาพเหมือนจริงนะหุ่นคือคนจริงเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะว่าตรงที่ การวาดรูปดีไซน์เนี่ยมันจะมีการย่อส่วน ไม่ใช่ย่อส่วนนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะคือว่าเราจะลดทอน ส่วนรายละเอียดลงนะคะมันจะไม่เหมือนกับ รูปภาพจริงนะคะก็คือเราจะ ลดรายละเอียดลงนะคะแขนผู้ชายนะคะก็จะบึกขึ้น พอเข้าใจไหมคะคือเราจะไม่วาดรายละเอียดเหมือนกับคนจริงนะคะทุกส่วนนะคะเราอาจจะย่อส่วนอย่างสมมุติขนตาเนี่ยเราวาดขนตาใช่ไหมคะเราก็จะไม่จำเป็นต้องวาด เป็นเรียงเป็นแพรขนตานะคะเราอาจจะวาดแค่3เส้นตรงหางตาอย่างที่ครูปูเคยแนะนำวิธีการวาดหน้าหุ่นไปนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันว่า หุ่นครึ่งตัวนะคะ หน้าเหลี่ยมนะคะ พยายามฝึกเส้นนะคะ แล้วก็จับดินสอนะคะ ดินสอก็มีส่วนสำคัญนะคะ ถ้าดินสอแท่งไหนที่เราจับถนัดมือนะคะ เราก็สามารถวาดภาพได้ดีเหมือนกันนะคะ ดินสอก็มีส่วนนะคะ รู้สึกว่าดินสอนี้เป็น HB นะคะ HB นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า จะ เข้มด้วยนะคะ เข้มด้วย นี่นะคะครูปูก็จะวาดหน้าหุ่นผู้ชายไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่แขนที่ลำตัวกันนะคะ พอจะมองเห็นชัดไหมคะ ดินสอนี้มันเบานะคะ จับถนัดมือดีนะคะ คือ เราก็จะวาดกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อหุ่นผู้ชายมีซิกแพคนะคะ ก็เราจะเน้น ช่วงสะโพกก็ตรงลงมานะคะ เอาละค่ะ เราจะได้หุ่นผู้ชายนะคะ แขนนะคะ แล้วก็แขนข้อศอกจะอยู่ตรง ช่วงเอวพอดีนะคะ วาดกล้ามเนื้อลงมาก่อนนะคะ ส่วน ให้ ดู บึกเข้าไว้ <laughs> บอกว่าบึกนะคะ ใช้คำว่าบึก นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็น ลักษณะการวาด มือนะคะ ใส่แกนนะคะ action เท้าสะเอว ก็แบ่งเหมือนกันนะคะ ที่ครูปูบอก 3 ส่วนนะคะ 1 2 3 นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้ แขน action แขนผู้ชายนะคะ ก็ ต่อไปครูปูจะวาดแขนแบบต่างๆให้ดูกันนะคะ เราต้องฝึกเส้นเยอะๆนะคะ หนักเบานะคะ เดี๋ยวครูปูจะวาดให้ดูนะคะ เราวาด วงแขนไปก่อนนะคะ แล้วก็ ตัดเส้นช่วงข้อศอกนะคะ พยายามลากเส้นนะคะ โชะเดียวเอาอยู่นะคะ ประมาณว่า <laughs> ครูปูชอบ คือมันรู้สึกว่าการที่เราได้ลากเส้นน่ะ มันรู้สึกอิสระนะคะ เวลาเรา เวลาเราวาดเส้นแบบมันจะรู้สึกว่าเราได้วาดเส้นแบบ อิสระดี ไม่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ในกรอบอะไรเนี่ยค่ะนึกออกไหมคะเวลาเราได้ลากเส้น เอาละค่ะมาดู action แขนที่2กันนะคะ แบ่งช่วงข้อศอกไว้นะคะแล้วก็ลาก รายละเอียดของ มือจะไม่เหมือนกันนะคะ กับของจริงนะคะเราสามารถ ลดทอน ได้นะคะ อันนี้นะคะลากเส้น มีหนักเบานะคะเส้นจะได้ออกมาสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะมือ และแขนแบบต่างๆเดี๋ยวครูปูจะวาดมือให้ดูนะคะ อันนี้เรามาวาด แขนแบบต่างๆกันก่อน แบ่งช่วงข้อศอกนะคะ เท่ากันกับมาถึง เส้นข้อมือนะคะความยาวนะคะ นี่ก็เป็นแขนแบบต่างๆ เอาละค่ะเราก็จะได้ แขนแบบต่างๆแล้วนะคะต่อไปเรามาวาด มือกันนะคะพอจะทำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวครูจะวาดมือให้ดูนะคะ action มือแบบต่างๆนะคะ อันนี้ครูปูก็ที่บอกไว้ว่าใช้กระดาษไขรองนะคะ คือกดหนักเกินนะคะหนักเบา <laughs> จนกระดาษด้านล่างเป็นรอยนะคะก็เป็นรอยนะคะก็เลย ใช้กระดาษไขรองอีกแผ่นหนึ่งไว้นะคะเอาละค่ะเรามาดูวิธีการวาดมือกันนะคะ action มือนะคะ เราจะเริ่มกันที่ข้อมือก่อนนะคะแล้วเราก็ลากมานะคะ หัวแม่มือนะคะ คือ การวาดรูปเนี่ยขั้นตอนลำดับ การวาดสำคัญเหมือนกันนะคะ เราจะเริ่มวาด เส้นไหนก่อนเนี่ย สำคัญนะคะ แล้วมันจะไปแบบจบ สิ้นสุดลงได้อย่างง่ายดายนะคะ มันก็ มีส่วนนะคะ การวาดนะคะ เอาละค่ะ เรามาวาดมือแบบที่2กันนะคะ เป็นข้อมือนะคะ เราเริ่มจากข้อมือไปนะคะ ไปที่นิ้วหัวแม่มือค่ะ นะคะ วาดเล็บ นะคะ แล้วก็นิ้วชี้นะคะ นิ้วนางนะคะ วาดเล็บด้วยนะคะ ค่อยๆไล่ระดับลงมานะคะ นิ้วก้อยนะคะ นะคะ เราก็ได้มือนะคะ ที่2นะคะ ต่อไปเป็นมือแบบกำหมัดนะคะ แล้วก็แบ่ง3ส่วนนี้แหละค่ะ ใช่ไหมคะ เราก็เริ่มจากข้อมือมา นิ้วหัวแม่มือนะคะ โอ้ นิ้วหัวแม่มือครูปู <laughs> ใหญ่เกิน นี่นะคะ ให้เรียวหน่อยนะคะ นิ้วหัวแม่มือนะคะ แล้วก็ ลากช่วง กำหมัดนะคะ เอาค่ะ นี่เราก็จะได้ มือนะคะ action มือนะคะ แบบต่างๆ ต่อไปเราก็เริ่มจาก ข้อมือก่อนนะคะ อันนี้เป็นนิ้วแบบ ตรงนี้ก็เป็น นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลาง รู้สึกว่าข้อมือจะสั้นไปนะคะ เรา ก็ให้ได้สัดส่วนหน่อยนะคะ เพิ่มข้อมือมานะคะ ต่อไปก็เป็น แขน อีกสักแขนหนึ่งตรงนี้นะคะ วาดหัวแม่มือไปก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นนิ้วแบบ เอามือนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากนิ้ว อันนี้ก็จะได้ มือ ช่วงแขนครูบอกว่า เดี๋ยวเราใหม่นะคะขอลากใหม่นะคะ ต่อไปก็เป็น มือนะคะมือ เราเริ่มจากข้อมือนะคะโค้งมานะคะเป็น นิ้วชี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ นิ้วชี้สั้นไปนะคะ <laughs> ก็ เพิ่มมาหน่อยนะคะ ต่อไปก็เป็น แขน และมือนะคะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ3ส่วน อันนี้ก็เป็น มือแบบ ค่ะเราก็จะได้ลักษณะมือแบบต่างๆนะคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ เราก็ฝึกเส้นนะคะ ให้มีหนักเบานะคะ เราจะได้วาดออกมาได้สวยงามนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็ขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ครูปูหวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาวาดรูปนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ